เดี๋ยววันนี้จะมา Bangkok Fashion Week มาให้กำลังใจพี่สิทธิ์ ตอนนี้เราอยู่พารากอนนะคะกำลัง รีบ จะแบบเอ๊ะทำไมรีบเรายังถ่าย vlog อยู่ มันต้องถ่ายค่ะเพราะเรารีบ เมื่อกี้ชุลมุนมาก นะคะ แต่ว่า โอเค แต่ว่าน้องเขาน้องหนึ่งน้องโตโน่นะคะ ลงทะเบียนให้แล้ว แล้วเราก็มีเวลาอีกประมาณ 15 นาทีป่ะ 15 นาทีนะคะ ในการที่จะรอก็เลย ขึ้นมานั่งรอข้างบนเพราะว่า
หิวน้ำ
หิวน้ำ วันนี้เรามาในลุคของ
Groom and Bride
ใช่ เป็นชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
GT
ที่เราใส่กันเมื่อ ตอนที่เราแต่งงานปีที่แล้วใช่
ปีที่แล้วจะปีแล้วไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
วันนี้ก็เลยแบบว่าใส่มานะเชียร์พี่สิทธิ์นะคะ
อะไรอะ
เพิ่งเห็นหน้าซองเดี๋ยวอวดหน้าซองหน่อย
อะไรนะ
หน้าซองที่ น้องโตโน่ฝากบัตรไว้ให้
นี่ไง คุณหนูคุณเก๋า ดูนี่
พ่อแม่พี่โน่ว่ะ เอ้ย
โอ
ลูกเราโตขนาดนี้แล้วเนาะ
้
เออ ได้
เป็นลูกเราเนี่ยต้องอย่าซีเรียสนะ ต้องแบบไม่เครียดอ่ะ เพ้อเพ้อไป
โน่ก็ไม่ค่อยเครียด
โอเค
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า ลูกสาวหน้าตาเป็นอย่างไร
ได้ครับ
นะคะ ลูกสาววุ่นวายมาก เอ็นดูนะ
จะได้เริ่มทำคอนเสิร์ตพรุ่งนี้แล้ว
สวยมากถ่ายวิดีโอค่ะสวยมาก
สวยจริงไหมสวยจริงใช่ไหม
โอ้ยสวยสวยจริงสวย
ดีชอบ
2 อาทิตย์
ทุกอย่างทำภายในอะไรนะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์สุดยอดอีกแล้ว
แล้วจากนั้นรอดู100เพลงฮิต
ร้อยเพลง
100 เพลงฮิตนะคะ
กับ 21 ศิลปิน รอดู
เดี๋ยวล็อกด้วยล็อกด้วย
ใช่มีอีกนะครับผม
ก็ขอฝากชีวิตไว้ที่พี่สิทธิ์เลยนะคะ
เลือกชุดได้เลยครับพี่โอ๋
ยินดีด้วยนะคะพี่สิทธิ์ อันนี้คือลูกสาวของเรานะคะ
ดูแลเสื้อผ้าให้ด้วย
ดูแลทุกอย่างนี่พ่อและแม่ วันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมลูก
โอ้โหดูหน้าค่ะเงาเป็นมาริ
เกาหลีนี่เกาหลีนะเกาหลี เก่งมากดีมา ก เสร็จแล้ว ไม่ต้อง dolly ก็ได้ Hi ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับงาน Bangkok Fashion Week 2023 นะคะ ก็เจอพี่สิทธิ์เรียบร้อย เจอน้องโตโน่เราเจอเพื่อนๆ พี่ๆ ในวงการบันเทิงเรียบร้อย เป็นไงบ้างคะพี่อู๋วันนี้สนุกไหม
ชุดสวยคอลเลคชันนี้
เนาะ
เท่มาก มีแบบว่าชุดแบบเราด้วย
เออ ใช่ใช่มีแบบเป็นมีเคปมีอะไรอย่างเงี้ย
มีชุดแต่งงาน
ซึ่งสวยมากนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยว
ฝากบอกอะไรพี่จิตรนะครับ
ฝากบอกพี่สิทธิ์ว่าปีหน้าขึ้นเดินให้ได้นะคะ <laughs> เก่าพี่อู๋แต่มันชอบจริงๆคอลเลคชันนี้สวยมากๆนะคะ
เออคอลเลคชัน แล้วมันเดินได้หมดเลยนะ
วันนี้เราเจออาจารย์เป็นหนึ่งด้วยเขาใส่ชุดเจ้าสาวเหมือนเราเลย สวยเหมือนกันป่าพี่เต้ขึ้นลูกหัก <laughs> โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อ หรือเราจะกลับบ้าน หรือเราจะต้องไปงานไหนต่อตอนนี้จำคิวตัวเองไม่ได้แล้ว โอเคตากล้องกิติมาศักดิ์มาก คุณธนาธรถ่ายให้ดิฉันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกัน พี่อู๋มีอะไรฝากไหมคะ
ก็ <coughs> ไม่มีหรอกครับ ก็สนุกดี ก็ได้มาเจอหลายๆคนก็คิดว่าจะกลับไปไว้เขายาวๆอีกแล้ว
เออเนาะ
<laughs> กลับไปไว้เขายาวๆดีกว่า
ได้เก๋ๆ โอเค
โอเค
จ้ะ